สวัสดีครับ
เออ มื้อนี้มาหยังครับมื้อนี้
มาดึกเบ็ดครับ
ดึกเบ็ด มาครับ
พูนพูนพูน
สาธิต ปั่นเบ็ด เฮ็ดหยังก่อนเนี่ยบอกครับ
กำลังสิ
ปั่นเงีย
ปั่นเหงื่อกำลังสินี่
Three, two, one.
น้ำเด้อ
เดินลงน้
ปื๊ดกิโลหนึงได้ตัวเนี่ย สิไปไกลแท้ ฮะ สิได้บ่ปลาเนี่ย ครับเบิ่งเบ็ดโลดซากลากอยู่เนี่ย จักสิได้บ่ปลา เนี่ย โอ้ได้หลายเติมแล้วเนี่ย มีหยังหลายดอกครับ
ตายเว้ยผู้กินกับ
สิดมาซื่อ
โอ้
เอิ้น
ภาพอาจจะบ่ดีจักหน่อยนะครับเด้อว่า
เอิ้น
ภาพอาจจะบ่ชัดจักหน่อย
มากับหมู่กับอ้ายกับน้องครับหลายอยู่ เนี่ย กับแก้มโอ้หุ่นย่างปลา เนี่ยครับ
มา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 
มากับโอลิฟ Channel พร้อมครับมื้อนี้
โอลิฟ Channel
เอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ บรรยากาศยามแลงครับเลิกงานมา หาอยู่หากิน บ่ ตัวปลาแม่ ปลาจิโต
กำหัวบ่เห็นหาง
มึงดู
ตัวเท่งกันไหมตัวเท่งกันไหม
ตายไงก็หำบาดเนี่ย